สวัสดีครับก็แอดมินแทนกับหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 4 มีนาคมนะครับลาวพัฒนาออก 2 ทุ่มครึ่งเนาะ งวดที่แล้วออก 9 5 4 9 5 4 ตัวออก 95 ใช่เหรอ 9 5 4 8 9 5 นะครับ 4 ตัว 9 5 4 8 โอเค หลักร้อยนะครับได้ 1 6 7 หลัก 10 2 5 7 8 งวดนี้นะครับวันนี้นะครับ หลักหน่วยบน 6 8 9 0 10 ล่าง 1 2 3 4 นะ จับบนนะครับผม ดึงเด่นนะ 2 9 2 0 ครับ ล่างนะครับ 1 6 ครับ หลักร้อยคือ 6 นะครับ ก็ใส่ 1 6 2 9 กับ 1 6 2 0 ครับสำหรับหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 4 มีนา ก็สรุปออกมาตามนี้นะครับ สั้นๆ แต่ น่าจะ โอเค โชคดีครับ